ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับในส่วนของแอปหาเงินฟรีจากการเล่นเกมบนมือถือแอปนี้นะครับผมก็จะมาถอนเงินให้ดูนั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่ชอบในเรื่องของการเล่นเกมอยู่แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราลองมาดูวิธีการทำเงินจากแอปนี้กันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับขั้นตอนแล้วก็วิธีการสมัครของแอปนี้นะครับผมจะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับสามารถเข้าไปสมัครกันได้เลยนะครับผมบนมือถือเนี่ยสามารถไปดาวน์โหลดกันได้เนาะชื่อแอปนะครับจะอยู่ที่ด้านซ้ายมือนะครับลิงก์ดาวน์โหลดแอปนะครับผมจะอยู่ที่คอมเมนต์ปักหมุดเลยนะครับสามารถไปกดดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเล่นของแอปนี้กันนะครับว่าต้องเล่นแบบไหนอย่างไรและเราก็จะได้รับเงินแบบไหนนะครับเมนูเนี่ยมีทั้งหมด3เมนูด้านล่างนะครับผมมี Home นะครับผมก็คือหน้าแรกเนาะตรงกลางนะครับตรงนี้จะเป็นในส่วนของการดาวน์โหลดเกมหรือว่าดาวน์โหลดแอปต่างๆนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดตรงนี้ก่อนเนาะนี่ครับตรงนี้จะมีเกมให้เราดาวน์โหลดเพิ่มเติมนะครับเราสามารถไปดาวน์โหลดมาเล่นกันได้นะทุกคนตรงนี้นะเมนูที่3นะครับก็จะเป็นในส่วนของการจัดอันดับ ranking นะครับผมก็สามารถทำในส่วนของแอปนี้ได้นะครับในส่วนของอันดับก็จะมีเงินรางวัลให้เราด้วยนะครับผมตรงนี้เลยนะครับสำหรับวิธีการเล่นของแอปนี้ไม่ยากเลยนะครับผมเป็นการเล่นเกมเก็บในส่วนของคะแนนเหรียญทองนะครับผมนี่ฮะจะมีเหรียญทองให้เรานะครับเราเก็บคะแนนเหรียญทองได้มากเท่าไหร่เนี่ยเขาก็จะแปลงเป็นค่าเงินดอลลาร์ให้เรานะครับผมวิธีการทำไม่ยากนะเกมเนี่ยก็ลองเข้าไปเล่นดูได้นะครับเนี่ยครับมีเกมหลายเกมให้เราเล่นนะแต่ละเกมเนี่ยก็เป็นเกมทั่วไปนะครับผ่อนคลายนะครับคลายเครียดได้นะครับผมก็ลองเข้าไปเล่นดูเนาะเดี๋ยวผมจะให้ดูในส่วนของตรงนี้ก่อนนะครับ995 ดอลลาร์เนาะกดเข้าไปนะครับตัวนี้จะเป็นในส่วนของการ invite friend นะครับก็สามารถ invite เพื่อที่จะแนะนำเพื่อนต่อได้นะครับในส่วนของการเชิญเพื่อนนะครับด้านล่างนะครับผม start game นะครับก็เป็นการเล่นเกมนั่นเองนะครับผมสลับตรงนี้เนาะต่อไปนะครับตรงนี้เนี่ย165 ดอลลาร์นะครับกดเข้าไปดูได้นะครับตรงนี้เป็น165 ดอลลาร์ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของการถอนเงินนะครับตั้งแต่1ดอลลาร์จนถึง500ดอลลาร์เลยนะครับในการถอนเงินสำหรับการถอนเงินเนี่ยจะเป็นการถอนเงินเข้าในส่วนของกระเป๋าหรือว่าบัญชี PayPal นะครับใครที่ยังไม่มี PayPal เนี่ยก็สามารถไปทำช่องทางอื่นที่เราสามารถถอนได้หรือว่าเราสามารถทำได้เนาะจะเป็น True Money Wallet หรือว่าเหรียญคริปโตต่างๆนะครับผมก็สามารถไปทำกันได้เนาะตรงนี้เนี่ยจะเป็นการถอนเข้าที่ในส่วนของ PayPal เท่านั้นนะครับสำหรับตรงนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นเงินรางวัลของอะไรนะครับในส่วนของ Cash Pool Balance นะครับ165 ดอลลาร์นะครับผม165 ดอลลาร์เนี่ยเป็นเงินเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปคำนวณดูเนาะตัวนี้ก็เป็นในส่วนของแอปแปลงค่าเงินในส่วนของมือถือของผมนะครับมันมีมากับเครื่องนะทุกคนเราสามารถใช้ที่ Google ได้นะ165 ดอลลาร์ก็ประมาณ 5,666 บาทนะครับราคาดอลลาร์ตอนนี้อยู่ที่ 34.34 สตางค์เนาะถอนเงินขั้นต่ำก็1ดอลลาร์นะครับถอนเงินสูงสุดเนี่ยอยู่ที่500 ดอลลาร์ใช่ไหมครับก็ประมาณ 17,170 บาทนะครับทุกคนโอเคนะครับต่อไปนะครับเรามาดูที่ตรงนี้นะครับผม50,000 50 ล้านคะแนนนะไม่ใช่ 50,000 นะครับทุกคน50 ล้านคะแนนนะครับกดเข้าไปดูนะครับตรงนี้เนี่ยคะแนนที่มันทำการแลกเปลี่ยนให้เรานะครับโดยเหรียญทองตรงนี้เนี่ยมันทำการแลกเปลี่ยนเป็นเงินดอลลาร์ให้เราเนาะนะครับนี่ผมก็ได้จากการเชิญเพื่อนด้วยนะครับได้จากการเล่นเกมด้วยเนาะสำหรับการเชิญเพื่อนนะครับเราจะได้รับเหรียญทองตรงนี้นะครับผมเห็นไหม396 คะแนนได้จากการเชิญเพื่อนนะครับเราสามารถกดรับตรงนี้ได้เลยนะครับตอนนี้ก็เป็นในส่วนของการเชิญเพื่อนนะครับผมนี่นะครับที่ผมได้รับจากการเชิญเพื่อนมาตรงนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่คอยสนับสนุนโดยการใส่รหัสโค้ดอะไรต่างๆนะครับก็ขอบคุณด้วยนะเดี๋ยวในคลิปนี้ผมอยากทำการถอนให้ดูแล้วกันนะว่าต้องถอนแบบไหนอย่างไรตอนนี้เนี่ยผมก็มียอดเงินประมาณ 4.93 ดอลลาร์ใช่ไหมครับเดี๋ยวผมจะทำการถอนเงินก่อนแล้วกันเดี๋ยวจะไปเล่นเกมให้ดูนะก็วิธีการถอนนะครับให้เรากดไปที่ตรงนี้ก็ได้นะครับผมตรงยอดเงินของเราเนาะกดเข้าไปนะครับจากนั้นเนี่ยก็ให้เราเลือกรายการที่เราต้องการถอนนะครับผมเลือกเป็นในส่วนของ1ดอลลาร์นะครับผม2ดอลลาร์เนี่ยมันยังไม่สามารถเลือกได้เนาะเดี๋ยวผมจะตรงนี้นะครับผมให้เราใส่เป็นอีเมลนะครับให้เราใส่อีเมล PayPal ลงไปนะครับเพื่อที่จะใช้ในการรับเงินนะทุกคนโอเคนะครับผมใส่อีเมลเรียบร้อยแล้วเราก็กดถอนเงินด้านล่างได้เลยนะจากนั้นนะครับผมก็ให้เรากด confirm ตรงนี้เลยนะครับโอเคนะครับผมก็ได้ทำการกดถอนเงินไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมไม่รู้ว่ากี่วันเนี่ยเงินถึงจะเข้านะครับผมก็กดถอนไปเมื่อกี้นะครับก็รอการตรวจสอบเนาะทุกคนว่ามันจะเข้าตอนไหนนะครับตรงนี้นะครับผมมันก็เด้งเข้ามาที่2ดอลลาร์นะครับผมเราถอน1ดอลลาร์ไปแล้วเราก็มาลองถอนที่2ดอลลาร์ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าผมมีประมาณ4ดอลลาร์กว่าๆนะครับโอเคนะครับผมในส่วนของการถอนเงินเนี่ยมันถอนได้เพียงแค่1ครั้งต่อวันนะครับไม่สามารถถอน2ครั้งได้หรือว่า3ครั้งได้เนาะถอนได้แค่ครั้งเดียวต่อวันนะครับผมก็ถอน1ดอลลาร์ไปแล้วนะครับก็รอการตรวจสอบนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเล่นเกมกันนะครับว่าต้องเล่นแบบไหนอย่างไรถึงเราจะได้รับในส่วนของเหรียญทองเนาะก็เลือกเกมที่เราต้องการเล่นได้เลยเนาะผมจะเล่นเกมตัวต่อแล้วกันก็คืออันนี้โอเคนะครับจากนั้นก็กดสตาร์ทเกมด้านล่างนะครับเพื่อที่จะเข้าไปเล่นเกมนะครับทุกคนนะครับเราก็ต่อตัวต่อไปแบบนี้ปกติเลยนะครับต่อไปเรื่อยๆนะครับนี่ครับมันเล่นง่ายนะครับก็เพียงแค่เราเล่นเกมแบบนี้ไปเรื่อยๆนะทุกคนโอเคนะครับต่อให้มันเป็นแบบนี้นะครับให้มันชนกำแพงนะทุกคนนะครับต่อให้มันโดนกำแพงหรือว่าต่อให้มันให้ตรงกันแบบนี้นะครับเราถึงจะเสร็จนะครับในส่วนของภารกิจนะครับผมถึงเราจะได้รับคะแนนเหรียญทองเนาะก็ต่อไปเรื่อยๆนะครับนี่ครับเห็นไหมนี่ครับผมต่อให้มันตรงกันแบบนี้นะครับไม่ยากนะครับในส่วนของการต่อนะครับผมเล่นง่ายนะครับผมลองเล่นดูได้นะครับเล่นไม่ยากนะทุกคนโอเคนะครับผมก็ผ่านด่านเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อกี้มันขึ้นในส่วนของการแจ้งเตือนมาแล้วนะไม่รู้ว่าผ่านหรือยังนะทุกคนก็ลองเล่นดูนะลองเล่นดูไปเรื่อยๆนะครับต่อไปเรื่อยๆนะครับวิธีการเล่นมันไม่ได้ยากเลยนะแค่เล่นเกมเก็บในส่วนของเหรียญทองหรือว่าคะแนนเนี่ยก็เล่นเกมไปเรื่อยๆนะครับหรือว่าเราจะไปเชิญเพื่อนก็ได้นะโอเคนะครับนี่ครับอันนี้ผมก็เล่นมาเรื่อยๆนะครับผมไม่รู้ว่ามันจะผ่านด่านหรือว่าอะไรหรือเปล่านะครับก็ลองเล่นดูเรื่อยๆนะครับผมถ้า มันผ่านด่านก็น่าจะมีการแจ้งเตือนนะครับหรือไม่มันอาจจะให้เราเล่นไปเรื่อยๆนะหรือว่าจนกว่า game over เลยนะครับผมโอเคนะครับผมก็ต่อไม่ได้แล้วนะทุกคนต่อไม่ได้แล้วนะครับเราก็กดยกเลิกออกมานะครับก็ได้มาที่50เหรียญทองนะครับถ้าเราจะรับเพิ่มเนี่ยคือเขาจะให้เราดูวิดีโอนะครับก็ไม่ต้องดูก็ได้นะทุกคนนะต่อไปนะครับผมในส่วนของเลเวลที่2นะครับเราจะได้ในส่วนของเหรียญทองเพิ่มเติมเนาะจาก50เนี่ยเป็น100นะครับก็วิธีการเล่นก็เข้าไปเล่นเหมือนเดิมแค่นั้นเองนะครับให้ผ่านด่านนะครับในส่วนของแท็ก100ตรงนี้เนาะประมาณนี้นะครับสำหรับตรงนี้นะครับผมคะแนนแต่ละเกมเนี่ยจะอยู่ที่750คะแนนนะครับเพื่อนๆลองเข้าไปเล่นดูนะครับน่าจะไม่ยากนะครับในการเล่นเกมก็เล่นเก็บคะแนนเหรียญทองไปเรื่อยๆนะครับผมต่อไปนะครับมาดูที่การตั้งค่าด้านซ้ายบนนะครับตรงรูปโปรไฟล์ของเราเนาะใครที่ต้องการอยากจะเชิญเพื่อนก็กด invite friend ตรงนี้ได้นะครับกดเข้าไปนะครับการแนะนำเพื่อนก็แนะนำได้ทุกช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแชท Facebook กลุ่มงานออนไลน์ Twitter Line หรือว่า YouTube TikTok ก็สามารถแนะนำได้ขึ้นอยู่ที่ตัวเรานะครับว่าเราเนี่ยจะแนะนำหรือว่าไม่แนะนำนะครับตัวนี้ก็เป็นในส่วนของ Account ของเรานะครับ My Team นะครับ Withdraw ในการถอนเงินแล้วก็ Exchange นะครับประมาณนี้นะเดี๋ยวไปดูที่ My Team นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของทีมการเชิญเพื่อนของเราที่เราเชิญเพื่อนไปนะครับ Exchange นะครับผมก็ประมาณนี้ในส่วนของการแลกเปลี่ยนคะแนนนะครับแล้วก็การถอนเงินนะครับผมเรามาดูที่ประวัติการถอนตรงนี้ยังไม่อนุมัติยอดเงินนะผมไม่แน่ใจว่าใช้ระยะเวลากี่วันนะครับอันนี้ถอนครั้งแรกเหมือนกันเนาะยังไงก็รอติดตามข่าวสารได้นะครับผมจะอัปเดตให้นะครับในส่วนของแอปนี้นะครับถ้าผมได้รับเงินเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ